โอเคทุกคนกลับมาช่องเราก็เราจะมาเล่น GeoGuessr แบบกด rank กันนะครับ โอเคเรากดเริ่มกันเลย เจอคนยูเครน เขากด bye bye เรากด bye bye รอบแรก เห็นแบบนี้น่าจะอยู่แถวๆเซอร์เบียฮังการี แถวๆเซอร์เบียฮังการี หรือว่านี่คือออสเตรเลีย อยู่นอร์ทมาซิโดเนีย อืม
ฝรั่งเศส ภาษาฝรั่งเศส
หืม
ภาษาฝรั่งเศส
น่าจะอยู่ฝรั่งเศส เราก็ยังไม่ได้ยิน ไหนเนี่ยอยู่แอนโดรา แอนโดราไม่ใช่ฝรั่งเศสใช้ภาษาฝรั่งเศส อืม อุ้ย เออมีแถบสีฟ้า อีกด้านหนึ่งมีอยู่นิดนึง น่าจะอยู่ฝรั่งเศส ฮึ เราใกล้กว่า เออ Northern B B เป็นที่เป็น เอ็กซ์ เอส เป็นภาษาของเยอรมัน กดเยอรมันล่างล่างล่างๆหน่อย อยู่เยอรมัน เออ รถแบบนี้อยู่ที่ไหน ใช้กล้องต่ำหรือกล้องสูงเนี่ย รถคล้ายๆรถอินเดียแต่นี่ใช่อินเดียหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ค่อยมีป้ายอะ แต่รถอะ หรือว่าอยู่ที่อเมริการัฐฮาวาย นี่ก็ไม่มีโดเมนนะ หรือว่านี่คือเม็กซิโก ฟอนต์เป็นเม็กซิโก ปานามา อันนี้ รถปานามาแล้วเนี่ย จี จี รอบแรกจบแล้ว รอบที่สอง รอบที่สองใคร ตรงนั้นมีธงป่ะ ไทยเหรอ ไทย
ดูจังหวัดดิ
ฮะ ตรงนั้นไม่มีชื่อจังหวัด
อืม แถวแถวสมุทรสาครศูนย์สามสี่
อื
ภาคกลางภาคกลางเลย
ม เบอร์เธอศูนย์สามสี่น่าจะอยู่แถวๆจังหวัดสมุทรสาครแหละ สมุทรสาคร
สมุทรสาครนครปฐม
สมุทรสาครนครปฐม กดแถวๆนี้แล้วกัน กะ กาญจนบุรี กาญจนบุรี เราใกล้กว่าเขา
คนเยอะ
เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย ภูเขา ภูเขาแบบนี้จะอยู่ที่ไหนเนี่ย สวิตเซอร์แลนด์เหรอ ใช่สวิตเซอร์แลนด์ภูเขาสวิตเซอร์แลนด์เหรอ รอบนี้วันนี้คิตตี้ขอเล่นสี่รอบนะครับ เออเขาไม่กด รอบที่สองจบเลย เราชนะรอบที่สอง ชนะรอบที่สองเสร็จแล้ว ไปรอบที่สาม รอบที่ดาวที่หนึ่ง แถบสีฟ้าด้านซ้ายแล้วรถ สีอะไรอ่ะ กดแถวแถวกลางกลางยุโรปด้วยกันกระจายความเสี่ยง อยู่นอร์เวย์ เราใกล้กว่า รอบ รอบต่อไป ภาษาจีน ภาษาจีนหรือญี่ปุ่น ภาษาจีนญี่ปุ่น ดูธง ธงอะไรอ่ะ เรา นี่เราจะเชื่อภาษาเลย หรือว่าออสเตรเลีย ลองออสเตรเลียก่อน เผื่ออาจจะไม่ใช่ก็ได้ มาเลเซีย โยน อันนี้อยู่ออสเตรเลียหรือเปล่า สภาพแวดล้อมก็คล้ายๆอยู่ โห อยู่โรมาเนีย แล้วเราโยน จี จี ไปรอบที่สี่รอบสุดท้าย รอบ รอบที่หนึ่ง แล้วเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เดินขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่ในโซนยุโรป อเมริกา หึ รอบที่สอง รถสีดำ อืม ฟิลิปปินส์หรือ ฟิลิปปินส์ อินโด น่าจะฟิลิปปินส์แหละ เราเจอต้นปาล์มไหมเจอ น่าจะอยู่โซนล่างๆ อยู่บน เราได้กว่า เอ่อ รถแบบนี้น่าจะอยู่ที่ปานามา สภาพแวดล้อมก็แห้งๆ รถแบบนี้น่าจะอยู่ที่ปานามา โอ้โห อยู่กันดา เอาชนะรอบเดียว เราได้แค่สามคะแนน โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย